ชาแนลบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ คือได้มาสองชิ้นด้วยกัน ชิ้นนี้นะคะ แล้วก็โอ้สองชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกก่อนละกันนะคะ ว่าโสได้ชิ้นไหนมา โอเคเอาเอาชิ้นเล็กๆอย่างนี้น่าจะทายถูกนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ นี่นะคะ ชิ้นเล็กๆน่ารักมาก นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นสีสีเบจนะคะ แบบนี้ เป็น card holder นะคะ ตัวนี้เป็น card holder เห็นไหมคะ เป็นคาเวียร์อะไหล่สีทอง สวยมากนะคะ นี่ ด้านข้าง ด้านหลัง โสใช้นะคะ เป็นสีดำ สีดำนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเก่านะคะ คือรุ่นเก่าเนี่ย ด้านหลังเขาไม่มีช่อง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ ด้านหลังเขามีช่องให้นะคะ อันนี้ไม่มีช่องนะคะ อย่างอื่นก็คือเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ใช้ดีมาก ปกติแล้วกระเป๋าที่โสใช้เนี่ยมันเป็นกระเป๋าใบเล็กนะคะ ดังนั้นกระเป๋าสตางค์โสจะใช้ใบเล็กนะคะ คือแบบว่าก็ใส่ตังค์แบบนี้เลย เห็นไหมคะ พับแบบนี้นะคะ โสจะพับครึ่งแบบนี้แล้วก็ใส่ ใส่แบบนี้ นี่เห็นไหมคะ แบบนี้แล้วก็ใส่เหรียญได้นะคะ แล้วก็บัตรก็ใส่ไว้ด้านหน้า ก็คือแบบนี้ก็ใส่ใส่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่เหรียญได้ด้วย โสคิดว่าใบนี้คุ้มมากนะคะ แล้วก็แบบว่ากระเป๋าที่โสใช้ส่วนใหญ่เป็นใบเล็ก ดังนั้นกระเป๋าสตางค์ก็ต้องเป็นใบเล็กนะคะ เป็น card holder นะคะ ให้ดู ให้ดูใบนี้คือแบบว่าหนังคาเวียร์นะคะ สีนี้สวยมากนะคะ คือโสอยากได้กระเป๋าหนัง อยากได้กระเป๋าสะพายนะคะ เป็นสีนี้นะคะ แต่ว่ายังหาไม่ได้นะคะ แต่ว่าได้กระเป๋า card holder มาก่อนนะคะ เพราะว่าจะซื้อให้เข้ากันนะคะ คือเอา card holder มาก่อน เดี๋ยวต่อไปก็คือหากระเป๋านะคะ อาจจะเป็นคลาสสิกนะคะ อาจจะเป็น small classic นะคะ เป็นสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าของยังไม่มีนะคะ ก็เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆนะคะ ยังไม่รีบนะคะ ก็ได้ใบนี้มานะคะ ก็คือเป็นสีเบจนะคะ สวยมากนะคะ เป็นโกฮาร์ดแวร์นะคะ เป็นคาเวียร์คาเวียร์สีนี้สวยมากนะคะ ด้านหลังมีช่องนะคะโสไม่แน่ใจว่าใส่บัตรได้ไหมด้านหลัง เดี๋ยวใส่บัตร ลองใส่บัตรดู อ๋อ ด้านหลัง คือด้านหลังสามารถใส่การ์ดได้ด้วยนะคะ นี่ใส่การ์ดได้ ถือว่าโอเคมากๆเลย ใส่การ์ดด้านหลังได้นะคะ มา มีช่องเล็กตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีการ์ด นี่นะคะ เป็นโฮโล สามสิบเอ็ดนะคะ นี่ด้านใน แค่นี้เอง มันเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ด้านหลังเนี่ยใส่การ์ดได้ ด้านหลังใส่การ์ดแบบนี้ได้ ดีมากนะคะโซเห็นรุ่นที่มันมีเอ่อเขามีสายเนาะ ราคาค่อนข้างแรงเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ่อซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะ ราคาไม่แรงมากนะคะ ถ้ามีสายเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะ สามหมื่นสี่หมื่นหรือยังไงประมาณนี้นะคะโซคิดว่ามันมันแรงไปนะคะสำหรับเอ่อที่แค่เพิ่มสายขึ้นมาแล้วก็ขึ้นขึ้นราคาแบบเยอะมากนะคะ ก็เลยคิดว่าเรามาทำ ดี ไอ วาย ดีกว่า เอาสายมาใส่ดีกว่านะคะ แล้วก็เอ่อสามารถนำ cross body ได้ถ้าเราอยากจะ cross body นะคะ ก็ใครอยากทราบว่าทำอย่างไรนะก็ติดตามโสที่ ไอ จี Soe Mayer นะคะ เดี๋ยวโสจะลงคลิปนะคะ ก็ลองสะพายให้ดูด้วยนะคะ ว่าถ้าเราเอาสายมา cross body แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็ตามโสที่ ไอ จี Soe Mayer ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้หนึ่งชิ้นชิ้นแรกนะคะ ซื้อไว้รอกระเป๋านะคะ แต่กระเป๋ายังไม่ได้นะคะ กระเป๋าที่เป็นสีนี้นะคะ ก็ไม่รีบนะคะ หาเรื่อยๆนะคะ นี่เนาะ ก็โอเค ชิ้นนี้ผ่านไปแล้วก็ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ก็จริงๆชิ้นนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลย เปิดดูพร้อมกัน เพราะว่าชิ้นเนี้ยมามาทีหลัง ปึ๊บ นี่ ก็จะมีใบเสร็จ มีการ์ด มีอะไรพวกนี้นะให้นะคะ นี่อุปกรณ์เข้ามา เนาะ มีแขกการ์ดอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ห่อมาสวยงาม โสไม่แกะโสก็จะดึงออกมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ยังไม่เห็นนะคะ วันนี้ใบนี้ดูพร้อมๆกัน อันนี้เป็นเอ่อ ยี่สิบเอ็ด เค นะคะ เป็นเอ่อตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด เค ปิ้ว อุ้ยเห็นแล้ว โอ้ยสวยมาก โอ้ยสวยมากเลย นี่นะคะ คือตัว ยี่สิบเอ็ด เค นะคะ ตัวนี้เป็นหนังคาร์ฟนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คือมันไม่ไม่ได้ทำเป็นเม็ดนะคะ ถ้าเป็นคาเวียร์เนี่ย คือเป็นหนังเป็นคาร์ฟเหมือนกันนะคะ เป็นหนังลูกวัวเหมือนกัน แต่ว่าเขาปั๊มเป็นเม็ดๆนะคะ แต่อันเนี้ยเขาเป็นแค่หนังคาร์ฟไม่ได้ปั๊มเป็นเม็ดๆนะคะ แต่ว่าสีมันจะวิ้งวิ้งนะคะ เหมือนกระเป๋าของโสนะคะ โสซื้อมาให้เข้ากับกระเป๋าของโสเองนะคะ นี่ให้ดูนะคะ เป็นคาเวียร์เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็อีกใบเนี่ยเป็นหนังเป็นคาร์ฟนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็นเม็ด ถ้าโสว่าถ้าเขาทำเป็นแบบเม็ดเม็ดคาเวียร์จะสวยกว่านี้นะคะ แต่นี้ก็ก็ดูสวย ก็ดูสวยดีนะคะ ก็คือตัวตัวจริงเขาดูสวย นี่ให้ดูความเงา สวยมาก หนังเขาจะแบบว่า วิงวิงหน่อย เลื่อมๆนะคะ หนังเขาจะประมาณนี้ เป็น ยี่สิบเอ็ด เค เนาะ ยี่สิบเอ็ด เค ซื้อมาให้เข้ากับกระเป๋านะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ด้านในออกมาปุ๊บ เขาก็จะมีการ์ดมาให้นะคะ ก็โฮโลสามสิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นพวก card holder เหมือนเขาไม่ได้ฝังชิปเขาใช้การ์ดแทนนะคะ ที่สังเกตนะคะ ก็นี่ก็จะเป็น นี่นะคะ แท็กของเขา นี่ ด้านในก็แค่นี้นะคะ คือเหมือนกันนะคะ เหมือนกันไม่มีอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็เอ่อ ตัวนี้ made in Italy นะคะ ก็เขาก็จะมี card holder นะคะเออเขาก็จะมีการ์ดนะคะมาให้นะคะ เนาะก็ด้านหลังด้านหลังก็จะมีช่องตรงนี้หนึ่งช่องใส่การ์ดได้ นี่ สวยสวยมากเลย เดี๋ยวโสจะเทียบกับกระเป๋านะคะ คือน้องเขาเข้ากันเลย เพียงแต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้ทำเป็นแบบคาเวียร์นะคะ แต่ว่าก็เป็นหนัง calf เหมือนกันนะคะ เป็นหนังลูกวัวเหมือนกันอ่าใบนี้ก็เป็นหนัง calf เหมือนกันนะคะ คาเวียร์ก็คือหนัง calf นะคะ แต่ว่าเขาทำเป็นปั๊มให้เป็นเม็ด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 เหมือนคาเวียร์แต่ใบนี้เขาไม่ได้ปั๊มให้เป็นเม็ดเม็ดนะคะ ก็มันก็จะเอ่อเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ นี่ สีเขาก็ ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าหนังเขาต่างกันเนาะ สีเขาก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอทำหนังมันต่างกัน ตัวหนังคาเวียร์ทำสวยกว่า ในความรู้สึกโสว่าคาเวียร์เป็นเม็ดๆนะคะ ทำหนังแบบนี้สวยกว่านะคะ ส่วนตัวนี้เขาไม่ได้ทำเป็นเม็ด นี่ ซื้อมา <laughs> ให้เข้ากับกระเป๋านะคะ สีดำก็ซื้อมาให้เข้ากับตัว Chanel Classic ของโสสีดำนะคะ ส่วนใบนี้ ก็ซื้อมาไว้ก่อน ยังไม่มีกระเป๋าสีนี้นะคะ ก็ตัวเองอยากได้กระเป๋าสีนี้นะคะ ก็ซื้อ card holder มารอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าก็ค่อย อาจจะปีหน้านะคะ หาไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบนะคะ ก็อันนี้ให้ดูนะคะ คือเข้ากับตัวนี้นะคะ เข้ากันน่ารักน่ารัก นี่เทียบเทียบให้ดู เห็นไหมคะ ตัวนี้ต้องแบบว่า อันนี้สูงยังผูกไม่ค่อยสวย ต้องต้องหาผ้ามาผูกตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปื้อนสีของเขาค่อนข้างอ่อนนะคะ สูก็เลยหาผ้ามาผูกหูไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะสั่งผ้ามาใหม่นะคะ อันนี้คือใช้ผ้าของเอ่อ Louis Vuitton นะคะ คือเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวมาก มันก็เลยแบบเหลือดูเหลือนะคะ โอเค ก็อันนี้นะคะก็มารีวิวให้ดู โสก็จะมีอยู่สามชิ้นด้วยกัน นี่เทียบให้ดู ทุกชิ้นนะคะเป็นเอ่อสองชิ้นนี้นะคะ เป็นอะไหล่ทอง แต่ว่าชิ้นนี้เขาเป็นอะไหล่เงินนะคะ นี่เป็นอะไหล่เงิน ถ้าสีนี้เขาทำเป็นอะไหล่เงิน แต่ชอบตัวกระเป๋าเขา ตัวกระเป๋าเขาสวย แต่แต่ชอบแบบคาเวียร์มากกว่า ในความรู้สึกโสชอบแบบคาเวียร์เป็นเม็ดๆมากกว่านะคะ แต่ก็โอเคนะคะ คือเขาไม่ได้ทำเป็นคาเวียร์เป็นเม็ดๆนะคะ เขาทำเป็นหนังคาร์ฟแล้วก็ทำเป็นเลื่อมๆแบบนี้ ก็โสก็เอามาใช้คู่กับกระเป๋าของโสนะคะ นี่ให้ดูค่ะก็วันนี้ก็มา unboxing ให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะรู้ว่าถ้าเอามาสายมา crossbody แล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ โสจะรีวิวที่ ไอ จี นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ไอ จี โสด้วยนะคะ ไอ จี อ่า โส underscore mayer นะคะ ค่ะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปโสมาตลอดนะคะ ยังไงใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โสด้วยนะคะ โสจะได้อัพวิดีโอใหม่เรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โสต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย